อยากให้ชีวิตกลับมาเหมือนเดิมจังเลย เมื่อไหรจะกลับมา
ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย โอเค
เฮ้ย มันใช่หรือนี่มันใช่ฟิวหรือเปล่า
ชีวิตนี่มันช่างดีจริงๆเลย รู้อย่างนี้นะ เป็นนักยูทูบเบอร์ต้องนานละ คงไม่ต้องไปอยู่กับไอ้น้องชายป่วนๆมีแต่สาวๆมาติดน่ารำคาญ
ดูสิอันนี้เราแบ่งกันกินนะ
ทำไมอยู่ดีถึงมาแบ่งกันกินอ่ะอย่างนั้นก็ขอบคุณ
มันประมาณร้อย มันไม่ไม่มันถึงร้อยไหมเนี่ย
เบื่อ
สิบกว่าปีแล้วเนาะแต่ผมว่าใจผม
ดียังไงวะ
มันอีกแค่หลาย
เขาเปิดไฟ
นี่ไงวะ
ปีแล้วไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้วะ
อะไรเนี่ย
เออใช่แต่มันก็นาน
ช่างหัวแม่งมันเถอะ
เดี๋ยวก็มาใหม่แบบพัดลมไป
มันก็น่าจะเกือบร้อยโลเนาะ
ยิงแต่ไม่ยังหมูกระทะแต่งไม่ยัง
โอ้ อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
โอ้ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ซื้อสามชั้นไหมผมว่าสามชั้นผมไปนั่งกินเลยละ
เอาฟิวเราเอาพิซซ่ามาให้
ผมจะนั่งกินเหล้านี่นะกินโต้ไอ้ตะวันเนี่ย ไอ้ตะวันก็ใส่หัวเป็นหมาขี้เลย เลิกแล้วตั้งแต่โดนทิ้งนะ
เราไปกินพิซซ่ากัน
แต่ถ้า
เอาดิ
เลิกละแต่
วันนี้เรา กำลังเอาลองหินคุณดูเลย
แต่ผมถ้าช่วงใหม่อะ
ตั้งแต่โดนทิ้งเหรอ
โอเค
ตั้งแต่โดนทิ้งเหรอ
โอ้
ไม่เกี่ยวกันนะเนาะ
อร่อยเลยอืม
เออใช่ช่วงใหม่
อืม
เหล้ามันรวย
อร่อยสุดๆเลย
มันหนีห้ามไปร้านเหล้าตลอดมันก็เจ็บใจ
ถูกใจที่ไหน อร่อยสุดๆ
ถ่ายรูปให้ดู ตามฤดูกาลมันถ่ายคนเหมือนกันนั่น
เบื่อจังเลยอะ
ไอ้
ว่างั้นไหม
ดีเจเริ่มไม่ไม่ร่วงละ
ถ่ายคลิปเป็นความทรงจำหน่อยดีกว่าใช่ไหม
มันเริ่มผอมลงละ อ่ะเราจะไปไหนนะ
เออ
ขอเราขอห้าบาทกินเหล้าขอไอ้ขอเด็ก
อุ๊ย อะไรเนี่ย
เอ้า แล้ว
ทราบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็คือทุกคนจำได้ไหมเมื่อตอนที่แพรอะลงคลิปเมื่อสิบเดือนที่แล้วเนี่ยจะมีสองคนนี้ซึ่งเป็นสองตัวละครหลักของเราเลยก็คือเป็นน้องชื่อว่า
เลิฟ ฟิว
ก็คือไม่ใช่เป็นน้องแท้ๆนะแต่เป็นน้องญาติที่แบบสนิทสนมกันมากๆแต่ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วล่ะเออเป็นเดือนแล้วมั้ง
เป็นเดือนแล้ว
โอเคงั้นเราก็จะมาทำกันเลยก่อนอื่นเราก็ต้องไปแบบแสดงก่อนก็คือก็ก็คืออยากจะรู้เหมือนกันว่าทั้งสองคนนี้จะพัฒนาฝีมือกันอย่างไรนะจ๊ะไป